สิบสองสักกตาวาสักกตาวาพุทธะรัตนนางโอสถังอุตตมังวะรังหิตังเทวะมนุสานางพุทธเตเชนะโสตินานาสันโตปัทวาตัดเททุคาวูปัสเมตุเตสักกตวาธรมมะรัตนนางโอสถังอุตตมังวะรังปะริลาโหปะสมนังธรมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาัพเพปยาวุปัะสะเมนตุเตสักตาวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมมังวรังอหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนีนาโสตินานัสสันตุปัตถวาัพเพโลคาวุปัะสะเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินะบัญชรเยาสนาคตตาพุทธาเจตวามารังสวาหาันัง จตุสัจจาสภังรักสังเยปิวิงสูณราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัตวีสตินายากาสัเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเ,เตมุนิสาลดาศีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลตนเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภากุณากะโรภะทายเยเม,ยมยอนุรุตโธ,ธาสารีปโตจตักคินเน โกน,นธัญโยปิติภาคัสมิงโมโคลาโนจาวามเกทักคิเนสาวเนมัยหังอาสุงอนันทาราหุลากาสัสโปจามหานามโมอุพาสุงวามาโสตะเกเก,เกสโตปิติภาคัสมิงสุงริโยว,วะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงเขาวโวกุมาลกัสปเทโรมหิสีปปโ อิตวาทะโกโสไมหังวทะเนนิจังปฏิธาสิก no ุณาโกโลบุโนอังคุลิมาโลเจ้าปารินาทาสีวะรีเทราปัญจาิเนชาตานราเตติลกามามะเศสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนรสาชาลันตาสีลาเตเชนะอังกมังเคสุสันตตา รัตนางูุระโตอาสิทักินีเมตสุตตะกังท้าชักรังปัจจโตอาศิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชาธนางอาศิเสสาปากาลาสันติตาชินานานาวะราสังยุตตาสัตตปาการาลังกตาวาตาปิตาธิสันชาตาพาหิรัชตุปัฏฐา อาเซสาวิณิยังยันตุอนันตจินาเตชะสาวสตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเจลีชินาปัญจลามัชฌามเวิรันตังมหิตเลสัทธาปาเลนตูมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปโทธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโย สัรรมานุภาวะปาสิตโตจจรามิชินาปัญเรติ 14. บทสวดภาหุงม,มหากาภาหุงสหสมาภินิมิตาสาวุธันตังครีเนคาลังอุทิตโคละ,สะเสนมารังทานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวดตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมมามพิยุจิตสสพรัติง โอราปนาระวกามะขามะตถายขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโธตันเตชสาภาวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงพระเจ้าวรางติมัตตโพตังทาวะคิจักกามาเนวะสุทารุนันตังเมตตามพุเสกวิธินาจิตวามุนินโธตันเตชสาภาวตุเตชยมังคลานิ อุขิตาคานาติหัตถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัถังปุริมาละวันตังอินเทพิสังกตตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยังหนังภลานิกัตตวานกคถะมุทรังอิวะคาพิณนยาจินใจทุทวะจนังเจนะกายมัตเชสันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชสาาวะตุเตชยมังคะลานิสัจจังวิหายามติสจ,จัากะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามะนางอติอันทภูตังปัญญาปทีปชาลิโตจิตวามุนินโทตันเตชสาาวะตุเตชยามังคะลานินันโทปนันทภูช่างคังวิภูทางมหิติง อุตเตนเะเถระผู้เะเคนะถมาไปยันโตอิโทปเทสวิทินาจิตาวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหาทิฏฐิผู้เะเคนะสุทธ,ธาหัตถังธัมมังวิสุทธิจุติมิติะกาพิธานังยานาคเทนะวิทินาจิตาวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธาจ้ยมังคะระอัฏฐคาถาโยวาจโนที่นาทิเนสารเตมตันตีกิตวานะเนกวิวิธานิจุปตวานิโมขังสุขังอธิขเมยานโรตัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพปานินางภูเรตวาปารมีสัพปัปโตสัมปวิทิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชจมังคะลัง เยันโตโพธิยาโมรีสักยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิเชโยโหหิชสยสุชยมังคะเลอปาราชิตตันลังเกสีเสปทาวิปโคะเลอปิเศกสัพพุทธานังอคาปโตกมมุตติสุนักตังสุมังคะลังสุปปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุมมหุโตจะสุยิทัง พามาเจ้าริโุปธากินางกายกรรมมังวจากรรมมังปธากินางปธากินางมโนกรรมมังปิทีเตปธากินาปธากินานิกตวานะลพันตเทปธากินเอเพราว่าตุสัพพังขลังรักกันตุสัพพเทวตาตัพพุทธานุภาเวนะสัทถาสตทีพระวันตุเต เาวตุสัพมังคะรังรักขันตุสพพเทวตาสัพัรมานุภาเวนะสธาสุธิภะวันตุเตเพราะว่าตุสัพมังคะรังรักขันตุสพพเทวตาสัพพสังการุภาเวนะสธาสุธิภะวันตุเตสิบห้าปฏติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานีนภวันตุปูชิตาโสถิกลโณเตทาวิหารมาเทเรเพราจามัชยานวากาจพิขโวสารามิกาธานปฏิปุปาสกาข้ามาจเทสานิข้ามาจอิสราสัปานาปูตาสุกิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทาศันภวาสังเสรทชาตาอัฐโวปปติกาดิญาณิกังธรรมะวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสสะเก่าโดนตัวสังขยังท้าตูจีรังสตังธรรมโมธรรมัเทราจะปุขราสังโคโหตูสัมโควะอัธายะจะหิตายะจอันเฮรักขตูสัพเพปิธรรมเจ้านิโนพุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเอมริยะปเวทิเตปัสนาโหตูสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนเหสัมมาทารังปเวชนโตกาเลเทวปวัสสตุ ผุทิภาวายสัตตานางสามิทางเนตตเมันิงมาตาปิตาจะอัตราชางนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมณนาราชาโนปะชังรักขันตุสาพาทาปิเทวตาอุโยชนะขาทาทุกขับปัตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาอนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอ่านเหฮี สัพพะทังปุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังชาทันตุสัทธายะสีรังรักษณตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขาฉันตุเทวตาคตาสิบเจ็ุสุงคละกขาทาโหตุสัพพังสุงคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุงคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุนังขรังรักขัตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรงสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนละขังพันทามีสัพพโสสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนละขังพันทางมีสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนรัังพันธามิสักพสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนรัขังพันธามีสักพสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนรัขังพันธามิสักพสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจะเต็นรักังปัาิสัโซัเพปุทธาพรพปตามปเจกานุนจะยัพลังอรหันตานัจะเตเสนรักังปัาิสัโซัเพปุทธาพรพปตาปเจกานุจยัพลังอรหันตานั่จะเต็เสนรัังปัทานิสัโซคเพปุทธาพรพปตาปเจกานุนจะยังพลังอรหันตานัจจะเต็นรักังปานิสัมโ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรปาปลิธและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่พระเจ้าขอให้้นจากทุกภัยทางปวงขอให้พระเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอด้วเทศเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอุยพริการแก่ข้าพเจ้า ได้ว,วัตถุมงคลพั้งอิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเงินร้อยครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามถึงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระลิตจงสำเร็จจักสิทงตุกการเถิดบุญกุศลของข้าพเจ้าตั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาของน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบนบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรทัทธาร่วงสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงพ่อจากราชไัยทั้งปวงควรจความทุกตายดุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญลูกเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคมากมายทั้งหลายสมบูรณ์ร้อมด้วยทนอาจารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นตามสำเร็จในการนิพพานธรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจะทุกิตพาพรชัยทั้งสี่คืออายุวันน่าสุขพระลาเธอกขอ,อนุโมทนาบุญกับครับโดยอาศัยทีุกทา่าน